เดี๋ยว
เออ โอ้โห
เยี่ย
ไอโกะ
อยู่นี่
อันนี้ชื่อช้างชื่ออะไรอ่ะควานอ๋อพังน้ำหวาน
อ๋อ ทำไมอึช้างถึง
เคยนั่งพังไอโกะ พังอะไรนะ ดอกแก้วเหรอ ไม่ไม่ซ้ำกันเลย
เออ เคยนั่งอะไรนะไอโก
เงียบ
อ่า อันนี้ชื่อพัง
เงียบเลย
โอ้โห ใกล้เลย
ไกลมาก
ไก่
โอ้
ดีมาก
โอ้ วันนี้นั่งไกล
เออเจ๋งเลย
คนเยอะไหมควานวันนี้ วันนี้วันหยุดอะเนาะ
เออ โอ้
โอ
โอ้
้ วันนี้เราไปไกลนะ
เออ
ทางน้ำหวาน
อืม
ไอโกะจ๋า
เออ
เราทำไม่ดีหรอก
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เห็น ลมมากเลย
ลมเหรอ
อืม
แม่จะพยายามอยู่ตรงกลางๆหน่อย
อืม
โอ้ยขี่ช้าง
ใช่ ก็ไม่มี ไม่มีส้วมอ่ะ
เออ
ไม่มีฟังไม่เป็นไร
โอ้
ส่วนกันส่วนกัน
ดีนะ
โอ้นี่นั่งคนเดียวเลย
ฮะ
ไอโกะเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ?
สนุก